สองปีแล้ว
แม่นได้สองสามปี
เออ เออเป็นอะไรน้องดาวอยู่ได้อยู่บ่อยู่ได้อยู่เนาะหลายปีแล้ว
ก็ธรรม
เอออยู่นามันมีหัวว่าหรือว่าเฮามัดเฮาหยังไว้
มัด
มัดไว้เนาะได้โอ้ลงแล้วทางนี้ลงแล้วเดี๋ยวอันนี้ของแท้ ว่าเฮียนห้องเดียวปะจะเฮียนห้องเดียวกันนะ เออเดินทางกันต่อโอ้ยมาเห็นผู้สาวมสามพี่น้อง ผู้สาวมสาม สบายดีมาพบกับบ่าวสุขสันต์เนาะพี่น้องเนาะใน อี พี นี้บ่าวสุขกำลังเดินทางไปที่เมืองนากายพี่น้องเมืองนากายเมืองบ่าวสุขอยู่นี่ก็จะเปลี่ยนเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวสุขเดินทางไประยะทางประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรพี่น้องเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเนาะจากเมืองคำเกิดไปเมืองนากายพี่น้อง เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซแล้วก็ไปที่เมืองนากายแขวงคำม่วนพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเส้นทางเนาะมื้อนี้เนาะเส้นทางบ่าวสุขเดินทางไป อ่าเมืองนากายแขวงคำม่วนกันพี่น้องนี่เดินทางกับรถคู่ใจคือเก่า รถเรียบร้อยของเฮา <laughs> เกียมพร้อมอย่างดีไปพี่น้อง ป้าทุ่งนานี่สวยงามพี่น้อง เที่ยวขนาดเลย ในพี่น้องอันนี้ก็คือบ้านนำกะตาเนาะเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซ บ้านนำกะตาพี่น้อง ระหว่างทาง เดี๋ยวมาแวะซื้อน้ำไปนึงมีกระทิงแดงไหม
กระทิงแดงนะ
เออเออเอาป่องหนึ่ง ป่องเดียว เดี๋ยวเราแวะดื่มเครื่องดื่มกันนะพี่เนาะ เออเท่าไหร่พี่
สามพัน
สิบสามพันอ๋อบ่แพงเนาะ เอ็นสไลด์เขาขายสิบห้า สิบสามพันกีบ เอาไปทางไหนมานี่ไปโรงเรียน โอ้เฮียนปอได้เลย
มหนึ่ง
โอ้มหนึ่งมาเลย โอ้คิดว่าปห้า <laughs> มหนึ่งเลยเนาะได้แล้ว พี่น้องมาแวะซื้อน้ำอยู่นี่น้อยหนึ่งพี่น้องบ้านน้ำกะตะ บ้านน้ำ เออขับใจขับใจอันนั้นอันอยู่นี่เพิ่นเอิ้นบ้านบ้านน้ำกะตะว่ะ
เข้าใจเด้อ เด้อเด้อ
อ้าวอันหรือว่าร่วมนี่เพิ่นเอิ้นน้ำกะตะหมดเลยว่ะ
ลวงนะบ้านท้องแสง
ทงแสนเนาะเอออันนี้น้ำกะตะ
อันเนี้ย
<laughs>
นั่นกับตาละเขาว่าขัวตัวฮัน
เออแถวขวานั่นเนาะ
เออ เออ
คือว่าเข้าไปทางในละบ้านพ่นสีว่ะ
ว่าผมสีอยู่พี่
เออเข้าไปทางวัดเนาะ
เออ
เป็นบ้านพ่นสีที่เป็นของอันเอ่อชนเผ่าลาวลุ่มว่ะ ส่วนหลายว่ะ
บ้านผมเสียของของเรา
ลาวลุ่มเนาะเออน้ำกะตะให้ลาลาวสูงบ่
เออ ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขับใจขับใจ
แน่เดี๋ยวตัวพันจะรู้
<laughs> น้องน้องน้อยชนเผ่ามงไปโรงเรียนเลยนี่นะ
เอ ถูกต้องจ้ะเอา
เรียนมหนึ่งละ โอ้ โรงเรียนมันมีฮอดมเจ็ดเลยเนาะ ฮอดมเจ็ดเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักปีละ สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสองปีเนาะประมาณสิบเอ็ดปีสิบสอง ไปพี่น้องเนี่ยเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมงกว่านะพี่น้องเนาะเห็น เพิ่นเลิกอันน้องน้อยเนาะเลิกเรียนหันมาหลายขนาดเลยพี่น้องเพิ่นหาก็เลิกเรียนเนาะ ช่วงสวย พี่น้องตอนนี้หลังจากที่ว่าเฮากายบ้านน้ำกะตะมาเนาะเส้นทางก็แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้เลยเส้นทาง มีแพะระหว่างทางพี่น้องอันนี้เป็นบ้านอย่างเนาะแม่เนาะ
อืม
บ้านอย่างเนาะอันนี้เนาะ
ปากกระตาน
บ้านปากกระถานโดยโดยไปปล่อยงัวอยู่ไส
อยู่นี่อยู่นาน
เอออยู่นามันมีหัวว่าหรือว่าเฮามัดเฮาหยังไว้
หมัด
มัดไว้เนาะได้ไปเที่ยวไปเบิ่ง
เออ นี่ละแม่ละไปป้ายไว้
<laughs> เดยเดยขอบใจขอบใจไปพี่น้องเดินทางต่อ เพื่อนพี่น้อง โอ้คักขนาดเลย บ้านปากกระตาดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มีมีมีแบเนาะพี่น้องเนาะมีแบถ้าว่าไทยก็น่าจะเป็นแพะเนาะมีแพะ เออ <laughs> รถก็เสียวๆ โอ้ ยาก มีอยู่นั่นก็ควายพี่น้องมีกับควาย ตัวนี้ก็จะเป็นเมืองนากายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้าสู่เส้นทางเมืองนากายแล้วพี่น้องนี่เลย โอ้ เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็คือขัวท่าล่างเนาะ ขัวท่าล่างที่ว่าหลายๆคนก่ายไปก่ายมาก็ได้มาเช็คอินถ่ายรูปถ่ายฮอยพี่น้อง ว่า ขัวท่าล่างเนาะกำลังเดินทางไปขัวท่าล่างก็โอ้ยเป็นขัวน้ำเทินที่ว่ายาวพี่น้องนี่สุดลูกหูลูกตาเนาะ น้ำเทินเนาะ เขื่อนน้ำเทินเนาะเป็นป่า เออพี่น้อง แล้วขัวท่าล่าง เอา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 ไปใส่ไปใส่ไปใส่โอ้ <laughs> โอ้อาบน้ำซะโอ้กลับมาแล้วนะเดี๋ยวเขามาลงเขามาเบิ่งคนอาบน้ำไปเดี๋ยวสบายดีทุกคนอ๋อเห็นอะไรกล้าโดดสูงบนนี้โดดแท้
เลย
โอ้ <laughs> ของแท้พี่น้องอันนี้ขวดสูงมันอยู่อยู่นี่ลงไปประมาณประมาณหกสิบเมตรเนาะหกสิบเมตรมาฮอดไป
ฮอตเดี๋ยวฮอตละ
โอ้แบบเนาะ
ฮะแล้วกัน
สิโดดแท้
ก็นี่เอง
เคยโดดอยู่ปะ
ส่งเปียกดิ
เออหากระโดดนี้
สากกระโดดคนเด็ก้
โอ ของแท้พี่น้อง
ลุยมากแจรถ
ของแท้อันนี้อันนี้กระโดดปะ
เออโดดละ
โอ้โดดแล้วโอ้
โดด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 
มันคือสีเลือกเนาะดูเนาะคือสีเลือกขนาดเลยเนาะ
ฟัง
ฮะ
มันเป็นตะฟัง
แต่ฟังวะเขาโดดลงไปบ่จำพื้นบ่
จำมันอยู่แถวมันจำ
เออแถวแถวนั้นมันก็เลิกเลิกเลิกลงมาเนาะเออ
ย่านเป็นวิ่งอยู่ไหน
เดี๋ยวเนาะ <laughs> โอ้ของแท้
เขาเขาเก่งไปไปไป
เอาอันนี้ลงแล้วนี่เอาลงเลยโอ้ก็ของแท้ตัวนี้นะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องคนโดนน้ำอยู่
ให้ดิให้ดิ
โอ้ของแท้ของแท้อันนี้ก็มันสีโดดอะไร
เริ่มที่เราแล้ว
อ๋อของ
เริ่ม
ของแท้ตัวนี้
ลงบ่ของปลอม
ของปลอมอ่ะโอ้ลงแล้วนี่
ลงมาลงมาไม่ลูกหลานไปโดดเลยลูกหลานเพ้อของแม่ลูกหลานกูนี่วะ
เลยพี่น้อง
เอาเลยแกส่งแน่
<laughs> ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อระวังเด้อระวัง
ดูผีนะโชเอ็ดกันดินเลยด้วยซ้ำนะ
ฟ้าพี่น้องของแท้
เอาปากกาด้วย
โอ้ลงแล้วทางนี้ลงแล้วเนี่ยอันนี้ของแท้ว้า
เฮ้ยกูของปอ
ผู้น้อยได้ผู้น้อยบ่โดดบ่ผู้น้อยบ่โดดบ่อ่าเดี๋ยวเอาเฮียนห้องเดียวป่ะเฮียนห้องเดียวกันนะ
ยอมปากกาด้วย
เออ
คนละห้อง
เฮียนมอใดแล้วจ๊ะ
มสาม
มสามแล้วอ๋อ เฮียนมสามแล้วเอาเฮียนยงเฮียนใด
มอสอนงเขา
ท่งท่งหนองคำ
มอสอนงคำ
หนองหมอคำเอออยู่เทิงนี่ฮะเนาะ
แม่น
เออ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 ช่วงนี้ก็เป็นพักเฮียนเนาะแล้วก็มาเลาะกินข้าวกินน้ำแล้ววะนี่
ยังยัง
ยังไม่ได้กินเออพอดีเลิกเฮียน
เลิกเฮียนไปลิ้นเลย
เออเลิกเฮียนแล้วก็ไปเลาะเลย ผู้สาวบ้านใดนี่บ้านหนองบัวคำอ่ะ
บ้านทะลัง
ท่าลังท่าลังท่าลังก็คือบ้านส้นอันนี้เนาะ
โดย
เออส่วนนี้คือเดินบ้านขวท่าลังเลยเนาะขวตัวนี้เนาะ ขวท่าลังอ้าวผู้น้อยๆมาน้ำไผ่ผู้น้อย
มาน้ำพาน้ำสุก
เออโอ้ยค่อยๆได้อย่าไปโดด
ไปพาไปเอา
ไปพี่น้องนะเสียวเดินทางกันต่อโอ้ยมาเห็นผู้สาวมสามพี่น้อง ผู้สาวมสามนี่เรากับบ่อายเราก็เราก็ล่มน้ำเฮาได้พี่น้อง ไปเดี๋ยวประสุกเดินทางไปที่ หัวภูหน้ากายกันต่อพี่น้อง ไป อ้าวขึ้นมาเลยผู้เมื่อกี้นี่ขึ้นมาเลย อ๋อเรียบร้อยเนาะขึ้นมาเรียบร้อย เป็นจังไดเป็นจังไดความรู้สึกคักบ่
มันเสียว
เออแสดงว่ามาโดดมาลินมาอาบน้ำอยู่นี่ตลอดเลยเนาะ
ที่บอก
เออก็เลยว่า
เฮ้ยกวกมาดิ
ก็เลยว่าปกติพี่น้องก็เลยว่าบ่ญาติเลยเนาะ เฮียนอยู่ไกลบ่
บอมีไก่ที่นั่นน่ะ
อยู่ เออเฮือนอยู่ได้ละเออเดี๋ยวพี่น้องเฮือนเพิ่นก็ สูงไปนี้เนาะเพิ่นก็ยังโดดลงไปถึง สูงสูง
ไปค่ะลูกแม่ยืนแม่ เออแล้วฉันทำนะกูจะทำเพลงได้เลยเลย เลยเลย เลย เลยมึงเลย
เอา
ให้แม่โดด
เรียบร้อยครับ
ลงไปขั้นได้บ่นี่กับบุมีคนเอ็ดนี่แล้วโดดอยู่ขั้นน่ะลงก็มี
ลงแล้ว
ไม่อยาก
อ้าหักขนาดเลยเพื่อนว่ามาอาบทุกมือเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ไปก่อนเด้อขอบใจหลายๆ
เอากันใจรถ
เดี๋ยวมาเติมน้ำมันก่อนพี่น้องน้ำมันตก <laughs> ตกขีดแดงนะ คือว่าคุ้นๆ <laughs> เหมือนเคยอยู่หลักซาวอ่ะ
อืม
<laughs> แม่นเฮียน้ำเดียวอะฮะ
แม่นนะ
<laughs> เออสมพอคุณคุณซื้ออะไรเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เปีย
เตียเนาะเออชื่อว่าชื่อเขาวะ
ว่าไทยดงมองแล้ววะ
แม่นแม่นแม่น
เออบ่ลืมลืมชื่อแล้วโดนละ
เออเคยเฮียนรุ่นเดียวนะฮะเนาะ
อ่าเฮียนเกสรวะ
เออ เออ สามสิบพัน
ใจ
เออแม่นแหละ ไปยังเตี้ยมาอยู่พี่โดดเหรอวะ
โดนแล้ว
เออบ้าน
เมียอยู่บ้านสุแพน
เออแบบบ้านบ้านแต่ก่อนก็อยู่พี่ป่ะ
บ่แล้วอยู่ทงเจริญนะ
เออเอาเมียเรามาอยู่พี่เลย
เอาเมียน่ะมาอยู่ที่บ้านเมีย
เออเออ บ่าวเตียพี่น้องเฮียนเพื่อนนี่เฮียนพร้อมเดียวกับบ่าวซุก <laughs> ว่าจื้อ <laughs> จื้อเอาใจเนาะ จื้อจื้อจะมาหาซื้อมาอย่าง
อยู่
ซุก
โดน หลายปีแล้ว
เลย คือเขาเฮียนลำเดียวแต่ตอนนั้นประถมวะ
ประถมปห้านี่ซั่นน่ะ
เนาะ เนาะ เออ
มาพร้อมจุงเกสรบ่
เออ
จุงเกสรจุงตุยนะ
เออ
เอาขอบใจ
โอเค เข้าใจเข้าใจ มาเห็นพี่น้องหมู่เฮียนเดียวกันสบายดีสบายดีอ้าวแน่นอนเมีย เออสบายดี <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอด ตัวเมืองนากายแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ก็เป็นเมืองนากายได้เลยเนาะเออ ฮอดแล้วเมืองนากาย แขวงคำม่วนพี่น้อง เนี่ยพี่น้องบ่อนนี้เนาะในทุกๆปีเพิ่นก็จะมาจัดงานแข่งเรืออยู่บ่อนนี้พี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีน้ำเนาะเพิ่นบ่ทันตันน้ำขึ้นมาพี่น้องแต่ปกติเพิ่นก็จะมาจัดงานแข่งเรืออยู่บ่อนนี้เลยพี่น้อง อ่างตัวนี้เนาะ ตอนนี้บาสุก็เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องตลาดนากายเนาะเมืองนากาย ตลาดเมืองนากายพี่น้องจะไปเบิ่งไปวนอยู่อยู่ ตังตังตังได้ขายเครื่องดีป่ะ <laughs> เป็นยังไงลุงอ้าวบ่ได้ไปโรงเรียนวะพักเรียนสวยละพักตัดสวย
ให้
เออหรือว่าพักเลย
ไปหยังไปลิ้นมา
เออสิแม่เพื่อนไปบ้านน่าดี
ไปแล้ว
เออไปแล้วเอ้าคือมีตัวหมามานอนนำ
มาตึงนู่น
ฮะ
กินข้าวแล้ว
เออกินแล้วก็ออกมาเด้อสบายดี
สบายดี
<laughs> เป็นผู้ใดนี่อ่าแนะนำตัวด้วยเป็นผู้ใดนี่
น้องโอ๊ตเนาะเป็นเอื้อยของแม่ เอ้ย <laughs> เว้าเด้อเป็นเอื้อยของบ่าวซุกเนาะเป็นภรรยาของบ่าวเตียงคำนั่นแหละพี่น้อง ชื่อชื่อโอ๊นหรือว่าแม่น้องน้ำเนาะมื้อนี้กะบ่าวซุกมาแว่ยามเนาะเพื่อว่าเพิ่นจะไปลิ้นแว่ยามสาวจ้อยบ่ต้มเนาะคือเพิ่นจะเกียมงานบุญแม่นบ่
เออ เออ
เพิ่นจะเฮ็ด
บุญแจกเขาอ่ะ
บุญบุญแจกข้าวหาญาติเพิ่นเนาะ
เออเออมาฮอดแล้วพี่น้องเด้ร้านขายเครื่อง
อันนี้คือหานแม่น้องน้ำ
โอน ทาผิว
เออ
ทำไมอย่างลุงได้ขายเครื่องดีบ่ส่งเข้าโรงเรียนนี่
ส่วนโรงเรียนก็ได้ขายอยู่ ได้ขายอยู่ธรรมดาเนาะ แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นจดชื่อและเข้าโรงเรียนแล้วก็อยากเงียบๆอีกแล้วพี่น้อง <laughs>
<laughs> ได้ขายอยู่เนาะได้ขายดีอยู่ปกติ
แม่น ก็ปกติเรื่อยๆเนาะ
อยู่ ตลาดนากายเดี๋ยวพี่น้องออกมาฮอดแล้วตอนนี้เนาะตลาดเมืองนากายเด้อ๋อสาวดาวเออสบายดีสาวดาว
สบายดี
เออเดี๋ยวพี่น้องอันนี้ก็คือสาวดาวอ่ะเออ
น้องดาว
น้องดาว <laughs> สาวดาวน้องดาวเนาะน้องดาวอันอยู่บ้านใดน้องดาว
บ้านคำแพดง
หึอยู่ไสแล้วนี่
คำแพดงอยู่เมืองมหาไช แถวปะนาม
เออ เออน้องดาวนี่มาขายเครื่องช่วยอันได้อ้นเนาะ
แม่น
เออมาโดนแล้วบ่น้องดาว
ก็
หลายปีแล้ววะปีสองปีแล้ววะ
แม่นได้สองสามปีแล้ว
เออ เออเป็นอะไรน้องดาวอยู่ได้อยู่บ่อยู่ได้อยู่เนาะหลายปีแล้ว
ก็ธรรมดา
เออ
อยู่ได้
เออจักปีแล้วน้องดาว
สิบหกปี
เนี่ยนะเออยังโสดเนาะ
<laughs> ยังโสดอยู่
<laughs> บ่ทันอยากได้ผัวบ่
บ่
<laughs> เดี๋ยวน้องน้องดาวมันก็มาขายเครื่องช่วยเอ้ยอ้นเนาะได้คือว่าสองปีแล้ววะนะ
สองสามปีแล้ว
สองสามปีแล้วเนาะโดนเติบได้เที่ยวมาบ้านบ่
ก็ได้เมืออยู่
เออมีเวียกกับเมื่อเนาะแล้วก็ส่วนหลายก็อยู่นากายอยู่หอผู้เนาะบ้านแพดง
บ้านคำแพดง
บ้านคำแพดงเมืองมหาชัยแขวงคำม่วนพี่น้องก็บ่สุกก็บ่ฮู้ดอกว่ามันอยู่บนใด <laughs> ไกลบ่ดาวอยู่นี่ไป
ก็ไกลเติบ
เมืองมหาไซนี่เฮาไปแว่ทางใด
กายมราชไป
เรือเลี้ยวซ้ายมา
แม่น
เออขึ้นขึ้นไปทางชายแดนนั่นบ่เออบ่ไกลบ่เนาะหรือว่าฮอดบ้านอันนั้นบ่บ้านปุ่งบอนบ่
หึ
บ้านนาปุ่งบอนฮอดบ่บ่ฮอดว่ะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดอยู่กลางทางบ่
แม่น
เออเป็นจั่งใดน้องดาวมาอยู่นากายโดดนี้อันถ้าสมมุติเพิ่นมานากายเพิ่นมักไปลิ้นอยู่ไส
บ่เคยไป
เฮือใหญ่ว่ะ <laughs> บ่ได้ไปไสเลย <laughs> อยู่แต่เฮือนแล้วก็มาตลาดอืมเด้อพี่น้องน้องดาวน้องดาวได้ได้ได้เฮ็ดช่อง YouTube เป็นของตัวเองบ่
บ่ บ่ได้เฮ็ด
ยังบ่ได้เนาะมีแต่ Facebook <laughs> เออได้ๆอ่าขอบใจเนาะขอบใจน้องดาวพี่น้องเพิ่นมาขายเครื่องช่วยได้โอนซั่นดอก